ให้เรายกพระคัมภีร์ของเราขึ้นมานะครับ แล้วกล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกัน นี่คือพระคัมภีร์ของข้าพเจ้า นี่คือพระวจนะของพระเจ้า นี่คือเมล็ดพันธุ์อมตะ ข้าพเจ้าเปิดหัวใจ ที่จะรับถ้อยคำเข้าไปฝังอยู่ในหัวใจ และข้าพเจ้าจะรดน้ำ และเชื่อว่าเมล็ดนี้จะเกิดผลขึ้น เติบใหญ่ขึ้น เกิดผลอย่างมากมายในชีวิตของข้าพเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงประทานความรู้ความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ ประทานความสว่าง วันนี้ลูกจะเห็น ลูกจะได้ยิน และลูกจะประพฤติตาม ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน เอาละครับ เรายังคงสอนต่อเนื่องนะครับ แล้ววันนี้เรายังคงอยู่ในสดุดีบทที่ ยี่สิบห้า อยู่ คราวที่แล้วเราสอนข้อไหนไปมีใครจำได้บ้าง คราวที่แล้วข้ออะไรนะ มั่นใจหรือเปล่า ข้อแปดใช่ไหมครับ แสดงว่าเรามีแฟนประจำแล้วเนี่ย เพราะจำได้นะครับ คราวที่แล้วสอนอะไรมา รู้ไหมว่าผมมีความสุขที่สุดก็ต่อเมื่อสมาชิกยังจำได้หลังจากเจ็ดวันผ่านไปแล้ว ว่าสัปดาห์ที่แล้วเราสอนเรื่องอะไร บางครั้งเราก็ติดไฟเนื้อหนังมากเกินไป คือจำได้แม้กระทั่งเดือนที่แล้วเราไปกินอะไรมาที่ไหน อร่อยขนาดไหน เวลาเราอธิบายให้คนอื่นฟัง เราบอกเขาโอ้โหสเต็กนี่มันนุ่มขนาดไหน กัดเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้าง แต่พอเป็นพระวจนะของพระเจ้า เรามีความสุขตอนที่เทศนาจบเท่านั้นเอง พอผ่านไปวันสองวันอาจารย์เทศเรื่องอะไรจำไม่ได้ละ แบบนี้คือเราใส่ใจกับฝ่ายวิญญาณน้อยเกินไป เราควรที่จะใส่ใจกับเรื่องฝ่ายวิญญาณมากขึ้น พระวจนะของพระเจ้าก็คืออาหารฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเราควรจะรับประทานทุกวันตลอดชีวิตของเรา เอเมน ถ้าเราห่วงและใส่ใจชีวิตฝ่ายวิญญาณ เราจะทำบางอย่างเพื่อให้ฝ่ายวิญญาณของเราเติบโตและเข้มแข็ง ผมได้ยินนะครับ พี่น้องบางคนที่นี่ พออายุผ่านเลขสี่ไปแล้ว ก็เริ่มที่จะใส่ใจกับร่างกายมากขึ้น อาหารแบบนี้ก็ทานไม่ได้ ดังนั้นฉันจะต้องเริ่มทานอาหารบางอย่าง อันนั้นคือการใส่ใจกับร่างกาย แต่ถ้าคุณมีความใส่ใจในฝ่ายวิญญาณ คุณจะเริ่มบอกตัวเองว่ามันมีบางสิ่งที่ทำไม่ได้ คิดไม่ได้ พูดไม่ได้ และมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเสริมสร้างเข้ามาในชีวิตได้แล้ว และถ้าคุณใส่ใจในฝ่ายวิญญาณจริงๆ แล้วจะไม่มีใครต้องมาสะกิดคุณบอกว่าอ่านพระคัมภีร์หรือยัง เมื่อเช้าอ่านพระคัมภีร์หรือยัง อธิษฐานหรือยัง แต่คุณจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจเอง เอเมน มันมีความแตกต่างนะครับ ระหว่างการที่คุณโดนบังคับให้อ่านพระคัมภีร์ เพราะคุณอ่านยังไงคุณก็ไม่ได้ความสว่าง แต่ถ้าคุณหิวกระหาย และคุณตัดสินใจที่จะอ่าน ความสว่างจะเข้ามา รู้ไหมครับว่าพระเจ้าไม่ต้องการการฝืนใจใดๆทั้งสิ้น ไม่เพียงเรื่องการถวายนะครับ การอ่านพระวจนะก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณฝืนเข้ามาอ่าน คุณไม่ได้อยากอ่าน คุณก็จะไม่ได้รับอะไรทั้งสิ้น พระเยซูตรัสว่าไงครับ ผู้ใดก็ตามที่กระหายจงมาหาเราแล้วดื่ม คุณสามารถพาม้าไปที่ริมธารน้ำได้ แต่คุณไม่สามารถข่มหัวมันให้ดื่มน้ำได้ ผมเองอาจจะพาคุณมาถึงพระวจนะของพระเจ้าโดยการแนะนำ แต่ผมไม่สามารถบังคับคุณให้อ่านพระคัมภีร์ได้ ต้องมาจากความปรารถนาของคุณเอง งั้นวันนี้ผมอยากจะฝากเรื่องนี้เอาไว้ ให้เราใส่ใจสภาพฝ่ายวิญญาณมากขึ้น ดังนั้นผมจะไม่บอกคุณว่าคุณจะต้องทำอย่างนี้ นี่คือกฎของเรา นะครับ แล้วผมเชื่อว่าเมื่อคุณใส่ใจเรื่องฝ่ายวิญญาณแล้ว คุณจะอ่านพระคัมภีร์แบบไม่หยุด คุณจะอ่านไปเรื่อยๆ คุณจะอ่านแบบไม่ต้องมีใครคอยเช็คเลยว่าคุณอ่านหรือยัง เอเมน เอาละเราอยู่ในสดุดีบทที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันนี้เราจะพูดข้อ เก้า ด้วยกัน พระองค์ทรงนำคนใจถ่อมไปในสิ่งที่ถูก และทรงสอนมรรคาของพระองค์แก่คนใจถ่อม วันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องความถ่อมใจ พี่น้องครับพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงนำและพระองค์ทรงสอนมรรคา แก่คน แก่คน คนใจถ่อม คุณอยากให้พระเจ้าสอนและนำไหมครับ หลายคนพูดไปอย่างนั้นคือพูดตามคนอื่น ฉันอยากให้พระเจ้าสอน ฉันอยากให้พระเจ้านำ แต่อย่างไรก็ตามถ้าคุณไม่ถ่อม พระเจ้าจะไม่สามารถสอนและนำคุณได้ บางคนบอกพระเจ้าทำได้ทุกอย่าง จริงอ่ะ พระเจ้าทำให้คุณถวายสิบลดได้ไหม <laughs> พระเจ้าทำให้คุณเลิกนินทาได้ไหม ฮะ พระเจ้าทำให้คุณเลิกกังวลได้ไหม พระเจ้าทำได้เท่าที่คุณอนุญาตให้พระองค์ทำ เอเมน ดังนั้นบางครั้งเราต้องระวังด้วยเกี่ยวกับหลักศาสนศาสตร์ที่เราเชื่ออยู่ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยที่จะให้แม้กระทั่งคนหนึ่งคนใดต้องพินาศ วันนี้มีคนพินาศลงนรกกันเท่าไหร่ พระเจ้าได้ตามชอบพระทัยพระองค์ไหม ไม่ พระองค์ได้ตามชอบพระทัยของพระองค์ในสวรรค์ เพราะที่นั่นทุกคนให้พระองค์ปกครองชีวิต และพระองค์ก็ได้ตามพระทัยของพระองค์ในสวนเอเดนตราบเท่าที่อาดัมให้พระองค์ปกครองชีวิต แล้วเราให้พระองค์ปกครองชีวิตได้อย่างไรครับ โดยการน้อมใจรับพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาปลูกฝังอยู่ข้างในเรา ดังนั้นความถ่อมใจจะเป็นเหตุที่ทำให้เราได้รับทั้งการทรงนำและการสอน คุณเคยพยายามจะสอนใครไหมครับ พอเวลาเราพูดไปแป๊บหนึ่งคนนั้นสวนมาทันทีรู้แล้วรู้ รู้แล้วรู้ รู้รู้อันนี้ก็รู้ แล้วมันยังถามคุณต่ออีกนะ แล้วทันทีที่คุณอ้าปากยังยังไม่ทันบอกเต็มประโยคเลยรู้รู้อันนี้ก็รู้ รู้ รู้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  มันเป็นอะไรอ่ะคุณเคยเจอคนแบบนี้ไหม เป็นเรื่องที่แปลกที่สุดผมทุกวันนี้ยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตอบแบบนั้นรู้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  <laughs> การที่เราบอกว่าเรารู้เรารู้เรารู้ทั้งทั้งที่เราไม่รู้นั่นคือความจองหอง ความทะนงตัว ถ้าเรามีความจองหองและทะนงตัวเราไม่รับความคิดเห็นคนคนอื่น เราจะไม่สามารถที่จะได้รับการทรงนำจากพระเจ้าได้ คุณเคยพยายามจะจะนำใครไหมครับ อย่างเช่นเราขับรถไปเรามั่นใจว่าจะต้องไปทางขวาเพราะเรามาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว คนที่นั่งข้างๆบอกไม่ใช่ต้องไปทางซ้าย แล้วคุณก็เพื่อเห็นแก่สันติสุข คุณเลยเลี้ยวซ้ายไปเป็นไงครับ ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดถนนหนทางมันไม่ยอมแยกสักทีมันไปยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆดังนั้นสำหรับคนที่ไม่ถ่อมใจพระเจ้าก็นำคนแบบนั้นไม่ได้ ในห้องนี้มีใครที่ต้องการให้พระเจ้าสอนและให้พระเจ้านำบ้าง คุณรู้ไหมถ้าพระเจ้าสอนชีวิตคุณจะเป็นยังไง ถ้าคุณให้พระเจ้านำชีวิตคุณจะเป็นยังไง พระคัมภีร์บอกเส้นทางที่พระเจ้านำไปนั้นเป็นเส้นทางที่สูงทางเดียวไม่มีต่ำลง เป็นเส้นทางแห่งความสำเร็จและความมั่งคั่ง เป็นเส้นทางแห่งสุขภาพ เป็นเส้นทางแห่งสวัสดิภาพสวัสดิภาพนี้รวมหมดทุกอย่างเวลาคุณไปทำงานคุณก็ต้องดูก่อนว่าในบริษัทนั้นมีสวัสดิภาพอะไรให้คุณบ้างรักษาพยาบาลให้คุณบ้างไหมมีเงินชดเชยให้เท่าไหร่ล่วงเวลาให้เท่าไหร่คุณต้องการรู้พระเจ้าได้เตรียมสวัสดิภาพไว้ให้กับคุณแล้ว แต่พระองค์ให้ได้เท่าที่คุณให้พระองค์สอนและนำ เราเห็นจากอิสราเอลนะครับ ในยามใดก็ตามที่คนทั้งชาติได้ถ่อมใจลง แล้วตามการสอนและการนำตามพระวจนะของพระองค์ประเทศชาติก็รุ่งเรืองขึ้น แม้กระทั่งทองคำนี่กลายเป็นเรื่องดาษดื่นหาที่ไหนก็ได้ เอเมนแต่ในยามใดก็ตามที่คนเริ่มจองหอง เริ่มยกความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่แล้วไม่สนใจพระเจ้าในเวลานั้นดูเหมือนว่าชนชาตินั้นจะต่ำลงเรื่อยๆถูกไหมครับ งั้นพระเจ้าจะนำและสอนได้ก็ต่อเมื่อคุณถ่อมใจดังนั้นวันนี้เราจะดูก่อนความถ่อมใจคืออะไรความถ่อมใจ ไม่ใช่หลายอย่างที่เรานึกกัน เวลาเรานึกถึงอะไรมักจะนึกถึงภายนอกแต่เรื่องของพระเจ้าเป็นเรื่องภายใน เอเมนทั้งหมดต้องมาจากข้างในหัวใจการถ่อมใจไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเดินผ่านแล้วโค้งให้คนอื่น แค่นั้น คุณอาจจะโค้งให้คนอื่น แต่คุณอาจจะรู้สึกภาคภูมิใจที่คุณได้โค้งให้กับเขา ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนสุภาพ ใครๆก็มองฉันว่าฉันเป็นคนสุภาพ อันนี้เขาเรียกว่าความ ทะนงตัว รู้ไหมครับคำว่าเย่อหยิ่งมันแปลได้หลายอย่างนะ มีระดับแรงสุดไปถึงเบาสุด หลายคนมองแรงสุด ฉันไม่มีวันเป็นคนแบบนั้น แต่ไอ้เบาสุดก็อันเดียวกันอ่ะ มันพันเดียวกัน อย่างส้มมันก็มีหลายพัน พันเล็กเท่านี้ เท่ามะนาวเล็กกว่ามะนาวก็มี หรือพันใหญ่โต มากๆก็มี ส้มโออย่างเงี้ย ความเย่อหยิ่งมันมีหลายพัน มันพันเดียวนั่นแหละ แต่ว่ามันมีหลายขนาด